สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำสุขุมครับ สุขุมสุขคนโอ้ย บอกว่าถือแค่เทือไว้ล่ะศูนย์ในเจ้าของตัวเนาะ เนี่ยครับนั่งอยู่กับทีมทีมงาน เบิดสุอันสุแนวนี่แหละครับนั่งโซกันโบกเวกไว้ไว้ ตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดบักคักฝนตกหนักแต่ก็บ่เป็นหยังครับเฮารอถ่ายฝนเศร้าเฮาก็เล่นต่อให้เรา บ่ต้องเป็นห่วงครับ เป็นหยังอีก บ่เป็นคือบ่เป็น เป็นคนเยอะ เป็นคนเยอะ แล้วตอนนี้ตามหาบอสโจครับตอนนี้ ที่ฝนตกตอนนี้คือบอสโจเป็นต้นเหตุนะครับกับพ่อใหญ่แหลม เห็น เห็นบอสโจป่ะครับเห็นบอสโจ บอสโจ ตามตามตามหาบอสโจไหม
หาบอสโจ
นะครับผม
เอาแล้วไปจุดบั้งไฟวันมาที่
นี่แหละครับนี่มันเป็นสาเหตุที่ได้ฝนตกเลยครับเราขอฝนเลยผมนี่ถ่ายแล้วจะหน่อยเพราะว่า มันบ่ได้เลยนี่จะขอฝนยังไงสองมือเลยไหมเมื่อวานก็ว่าขึ้นสูงในที่หนึ่งมันว่า
สาวน้อยปลอดฝน
แหมธรรมดาสาวน้อยมันก็มีฝนดินี่บอสโจไปจุดไฟสองมือฝนตกข้ามสองมือเลยเดี๋ยวไปรอรอทางผมก่อนครับผม
หาเรา
โอ้ครับ ครับพี่น้องครับ
เร็วๆดีแล้ว
บอสบอสโจอยู่ไหนครับบอสโจ
ไปยัง
เราไปจุดบั้งไฟสองมือฝนตกสองมือ
เอาไม่ใช่ว่าเทศกาลขอฟ้าขอฝนเนี่ย
เราสิขอฝนจังไหนเขาสิมาแสดงเราไปจุดบั้งไฟขอฝน
แล้ว เอาการจุดบั้งไฟคือการจุดขอฝนจากพญาแถน
แมนเราเราไปจุดสองมือฝนก็ตกสองมือสองมือไหม
สรุปถามหาถามหาใครก่อน
ถามหาบอสโจครับ
ถามหาอย่าง
เราไปจุดบั้งไฟขอฝนสองมือฝนตกห้องสองมือ
เกี่ยวกับบอลโจเลย
ไอ้เกี้ยนี่
แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มมีหลายคอนเทนต์แล้วฉันก็บอกเราจะเอาคอนเทนต์ไหน นี่กับคอนเทนต์เอิญหาบอสโจเพราะอะไร
ตามหาบอสโจกันครับ
ตามหาบอสโจ
ป๊าด เดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่น้องครับ ว่าไหวแล้วตอนนี้เบิ้งเป็นยังพี่น้องครับฝนตก พูดอ่ะ แต่ว่าไฟดับแม่เอา บอส บอสโจ เฮ้ยใส่ไหม เฮ้ยเต้น โอ้ยผมคืออยากพาฝนไปเถอะเนาะ โอ้ บ่แมนเนาะสีมื่นตุยลม นี่ครับเราอยู่ในเต็นท์ หลังเวทีนี่แหละนี่ ปกติเนาะปกติเขาไปล่ำปกติสาวหน่อยสิบ่เจอฝนดอกแต่ว่าสองมือมานี่บอสโจไปจุดบังไฟ ฝนก็เลยลง
ฝนกันเลยลง
ครับผมต้องเคลียร์ต้องเคลียร์กับบอสแล้วนะ
เอาเที่ยวเบิ่งไป
โอ้ยไฟก็จังดับ
แต่ว่ามากกว่าเก้าขึ้นขึ้นดิ
จังว่าครับนั่นละ โอ้โหไฟฟ้าขึ้นเหลี่ยม
แน่อย่ามาไกลเด้อ
ฟ้าขึ้นเหลี่ยมแต่เป็นไงโดนเนี่ยอาจารย์
ผมมาต้องเข้าอยู่
แน่กินยาลัดไปดิ
เราอยากเอาไปเลย ผมตีสองเดียวสองมือครับ
อาจารย์เทียบไปเลย
ผมเที่ยวล่าง
แต่ว่าแยกไล่กันหมด
เราสามหนึ่งเรื่องของ
เงินกับแม่บ่
ขอพรเขาแก้หมด
อ๋อเอาสู้ๆ จะเป็นหลายจะปล่อยของเป็นเปียกไปเลย ปวดหัวมันบ่
ปวดหัวน่ะสองมือแล้ว
ยังบ่มีผู้ใดส่วนเลยบัดนี้
ถ้าหยุดตอนปวด ปวดเหี่ยวพอดีเลยอยากมากนะจะได้เที่ยว
เหี่ยวไปนี่เหี่ยวไป
บ่
บ่มันเหี่ยวแต่อยู่ทั้งหันพุ่นติ
ว้าวมันด่าเนี่ย อันนั้นเหี่ยวอีหลีเดี๋ยว
โอ้ ปวดปวดไปแล้วไปแล้วครับผมครับผม บ่พอก็ท่านเห็นอยู่ ขวา ขวา ปกติมันฝนบ่ตกเข้าเด้ อันนี้มุเจ้าไปจูดบังไฟสองมือเอื้อนขอฝนเลยตกข้างหม้อสองมือ
โมโหแล้ว
ไอ้ว่านี่
นี่แหละผมนี่แหละว่าเนี่ยมัน เจ้าไปมือมือแรกได้ที่หนึ่งมันบ่
ไปจูดเจ็ดได้เดี๋ยวนี้เบิ่งมันอยู่ตกว่า เพราะตัวว่าเดือนไหนเดี๋ยวนี้
เดือนนี้ก่อนดิ
อันนี้เดือนหก
เดือนหกเดือนหก
เออไม่ยังผ้าว่าเนี่ย
พี่มันบ่เกี่ยวมันบ่
อันนี้เขาจูดบั้งไฟได้จูด ตามประเพณีตาม วัฒนธรรมของอีสาน
บ่ได้เกี่ยวกับขอฝน
บ่ได้เกี่ยวกันแต่ความเว้าเขาเว้าไปอยู่
โอ้แต่ว่า
ขอฟ้าขอฝน
ผู้เฒ่าพามา
พ่อแม่เพิ่นพาว่ามาแต่ไหน
โอ้ บ่ได้เกี่ยวกับพ่อแหลมกับเป็นพ่อโจ
เออ เว้าเข้าใจเด้อ
อย่ามาเป็นน้ำพอนะเตี้ย
อย่าเข้าใจ
เออ
แต่ว่าตอนนี้กำพงได้พง
เป็นโง่
เออ
ฝนบ่ตกเลย
บ่พอคือกัน มันอยู่ในอาคารนั่นอยู่ไหมพ่อ
มันยังมันนี่
โอ้
เอาลงไป
พ่อที่น้ำหาของพ่อเนี่ย
เห็นเห็นไปวะนี่
กะลั่งกะลิ่งจะเขาเจ้าแบกไปใช้ให้
แน่บ่เปียกฝนนะบ่เนาะบัดนี้เนาะ
มันเทน้ำบอกนิดนึงเหรอ
แค่น่ะบอก
ไอ้น้ำออกจากลังแล้วบ่
กินน้ำไปแล้ว
โอ้
ตายแล้วเนี่ย
สุดยอด
อยู่ใส่แล้วมันนี้เราพอ ผู้ใดผู้ใดยกร่างไหนบ่
โอ้โชเฟอร์โชเฟอร์ นั่นหุ่มไม่ยังกันก่อน นั่นหุ่มไม่ยังกันก่อนนี่มา เอา สรุปแล้วบ่ได้เป็นกับคือยังพ่อแหลมบาได้อพี่น้องครับ
สรุปแล้วเป็นก็ไผค่ะ
มันมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำหอดเดือนหอดวางมันพ่อแหลมว่า
สืบสานวัฒนธรรม
เสืบสืบสานวัฒนธรรมอีสานแต่ว่าปกติมันสิตกเดือนนี้ละมันบ่พ่อแหลม
ก่อนย่ำโตมันก็ตกตัวพ่อว่า
น้ำตก ความเบาไปความบ้าความฝนนั่นจ้าง ให้มันจูดบางเดือนสามเดือนสี่มันมันจะตกว่าเดินพอไม่จูดหรอก อันนี้มันเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนฝน
เออจังไหนกระตก
เออมิถุนากรกฎา
เออเออ
พฤษภานี่ได้ผลทั้งนั้นเลย เอาท่านที่ได้สแต็กเขา
อันฝนบ่ตกย่ำนี่เตี้ย
ว้า
ผู้ใดไปกินเขาตื้นมากกินเขามือละสามเที่ยบุญ
อันนั้น อันนี้
เขาต้องกิน
โอ้ย
แต่รู้แล้วว่าได้เป็นน้ำพอแหลมกับบ่โจปวดเด้อพี่น้อง
สะว่าสะใจว่า
อันนี้เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
แยกใจเด้อ ฮอดดี้เคลียร์แล้วนะคะ
คุยกับพ่อแหลมแล้วก็สิโทรไปหาพญาแถนจะข้าวก่อนดอกจังหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวสิ
เออโทษไป
เอาโทรไปบอก
ครับสิโทรไปบอกพญาแถนแล้วขอโทษหลายๆขอโทษพญาแถนเพราะว่ามันเป็นฮอดเด้
เออ
มันเป็นฮอดเดือนมันพ่อแหลมว่า
เออ
ครับที่จริงแล้วบ่ได้เกี่ยวกับบังไฟสองบังมือว่านกับมือก้อนดอกคนละอันคนละอัน
เออ
เขารักษาประเพณี
แต่ว่ามันมันนี่ได้ยินข่าวว่ามันเด้วางมือสองมือมานี่พ่อแหลม
มันมัน
มัน
แต่ว่าก้อนหน้านี่มันบ่มันมันเลยหาลงมือกับสี่พันมา
บาง เออ
สุดยอด
มันมันบ่ขายพ่อ
สองมือก็หมื่นห้า
ฮะ
ฮะ
สองมือก็หมื่นห้า
โอ้สองมือสองมือหา
สองหมื่นสองหมื่นห้าได้ได้ที่พ่อ
ได้
ให้เขา
ให้เขาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยว่ามันหมันสนอก
เสื้อไปเขาหลายเท
เป็นแต่เครียดดีนี่นี่
เอา
จะได้พอ
ต่อดูพี่น้อง
ไปจังวางเห็น
เอาเอาฝากไปสองตายเกียงเรียกเกียงยาง
โอ้
ก็ล่างให้เขาบางนึงก็เรียนหน่อยเนาะ
ครับ
เรียนสองพันมานี่
อืม
คนตัวไปก็เรียนมาแล้วสามพัน
ใส่วิจารณญาณวิจารณญาณ
ขึ้นไปควบดับปื้อปื้อ
วิจารณญาณ
โอ้ไอ้สิละพอมันเกม
อันนี้อันนี้
พ่อเล่นมาหัวไปแล้วไปน้อง
เกมกีฬาเกมกีฬามันก็มี
กีฬาแล้วพอเนาะ
มีหมันมีบ่หมันเนี่ยแหละเป็นเรื่องธรรมดาครับ
มีแผนมีชนะ
อันสิหมันไปตลอดเลยกับบ่แม่นล่ะ
เกมกีฬากับเกมโพส
เกมกีฬากับเกมโค้ช
ไปเอาขอบคุณหลายๆพ่อแหลมขอบคุณหลายๆครับผมสุดยอดสุดยอดเลยคลิปนี่เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วพ่อแหลมว่าบ่เกี่ยวกันมาสั่นว่าบ่เกี่ยวกันเขาบ่เบิ่งสภาพฟังทางนี้เป็นยังไงพี่น้องครับโอ้ยคนละมนไปทั่วทีบทั่วแดนให้นี่ช่วงหาเต้นนั่นเบิ่งพี่น้องครับเบิ่งที่ล่ะฝนแห้งมาแห้งมาเนี่ยปะนะเฮ้ยพักแน่เอาสรุปว่าเห็นบอสโจนะครับผมเห็นตะบอแหลมบอแหลมกะเคลียร์ให้แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงสมีนะครับถ่ายคลิปตอนนัวหัวมวลให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมพอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้อช่อง YouTube ฮอตดี้ลำเพลิน Official เพจฮอตดี้ลำเพลิน Official เพจ Facebook ฮอตดี้ทีวีสักแฟนเพจนะครับสวัสดีครับไปแล้ว